ทำงาน ตัดการทำงาน ทำงานนะครับ ถ้ากรณีกระแสเกินนะครับ overload ก็จะตัดการทำงาน นะครับ overload ตัดการทำงาน ปั๊มน้ำก็จะไม่สามารถทำงานได้นะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนการต่อใช้งานสวิตช์ลูกลอย สองร้อยยี่สิบ โวลต์ หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ เบรกเกอร์ ฟิวส์ แมกเนติก โอเวอร์โหลด สวิตช์ลูกลอยนะครับ เรามาดูวงจรการต่อใช้งานกันก่อนนะครับ จุดนี้นะครับ ข้างบนนะครับก็จะเป็นสายลาย สายนิวตัน สายลายนะครับ จุดนี้นะครับ สายลายก็จะมาเข้าฟิวส์นะครับ จุดนี้ก็จะเป็นฟิวส์ สายลายก็จะมาเข้าฟิวส์นะครับ ออกจากฟิวส์นะครับ ก็จะมาเข้า overload ครับ จุดนี้ก็จะเป็น overload นะครับ ก็จะใช้หน้า contact เอ็น ซี จะเข้าหมายเลข เก้าสิบห้า นะครับ ออกหมายเลข เก้าสิบหก นะครับ จุดนี้ก็จะเป็น overload ออกจาก overload นะครับ ก็จะมาเข้าสวิตช์ลูกลอยนะครับ สวิตช์ลูกลอยนะครับ ก็จะเป็นหน้า contact เอ็น ซี เหมือนกันนะครับ ออกจากสวิตช์ลูกลอยนะครับ ก็จะมาเข้าคอยของ แมกเนติก นะครับ ก็จะมาเข้าที่ เอ หนึ่ง นะครับ แล้วก็จะมาออกที่ เอ สอง นะครับ เอ สอง จุดนี้นะครับ ก็จะเป็นสาย นิวตันนะครับ แบบนี้นะครับ สายนิวตัน จุดนี้ก็จะเป็น แมกเนติก นะครับ เดี๋ยวเรามาต่อวงจรใช้งานกันเลยนะครับ สายลายนะครับ ก็จะมาเข้าฟิวส์นะครับ จุดนี้นะครับ สายลาย ที่มาจากเบรกเกอร์นะครับ ที่ออกจากเบรกเกอร์ ก็จะมาเข้าฟิวส์นะครับ ออกจากฟิวส์นะครับ ก็จะมาเข้า overload นะครับ หมายเลข เก้าสิบห้า จุดนี้นะครับ ออกจากฟิวส์ ก็จะมาเข้า overload หมายเลข เก้าสิบห้า นะครับ จุดนี้นะครับก็จะเป็น overload หมายเลข เก้าสิบห้า ออกจาก overload นะครับ ก็จะมาเข้าสวิตช์ลูกลอยนะครับ จุดนี้นะครับ สายสองเส้นนี้นะครับ สีดำและสีน้ำเงินนะครับ จะเป็นหน้า contact ของ สวิตช์ลูกลอยนะครับ ก็จะเป็นหน้า contact เอ็น ซี นะครับ เราก็จะเอาสาย สีดำนะครับ มาเข้าที่ overload นะครับ หมายเลข เก้าสิบหก นะครับ ครับ ออกจาก overload นะครับ มาเข้าสวิตช์ลูกลอย ออกจาก overload มาเข้าสวิตช์ลูกลอย ออกจากสวิตช์ลูกลอยนะครับ จุดนี้นะครับจะเป็นสายสีน้ำเงินนะครับ ออกจากสวิตช์ลูกลอย ก็จะมาเข้าคอยของ แมกเนติกนะครับ ก็จะมาเข้าที่ เอ หนึ่ง นะครับ นะครับ ก็จะมาเข้าที่ เอ หนึ่ง ออกจากแมกเนติกนะครับ ก็จะเป็น เอ สอง นะครับ จุดนี้ก็จะเป็น เอ สอง นะครับ ก็จะเป็นสาย นิวตันนะครับ เอ หนึ่ง สายลาย เอ สอง สายนิวตันนะครับ เอ สอง จุดนี้นะครับ ก็จะมาเข้าที่ เบรกเกอร์นะครับ แบบนี้นะครับ ตอนนี้เราต่อวงจร ควบคุมเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เรามาต่อวงจร กำลังกันนะครับ วงจรกำลังนะครับ เราก็จะเอาสายลายนะครับ ที่ออกจากเบรกเกอร์นะครับ จะเป็นจุดนี้นะครับ สายลายที่ออกจากเบรกเกอร์ก็จะมาเข้าที่ แอล หนึ่ง นะครับ จะมาเข้า แอล หนึ่ง แล้วก็จะมาออก ที หนึ่ง นะครับ ครับ ที หนึ่ง ออกจาก ที หนึ่ง นะครับ ก็จะมาเข้า ที สอง นะครับ จุดนี้ก็จะเป็น ที สอง นะครับ ที สอง ก็จะมาออก แอล สอง นะครับ จุดนี้ก็จะเป็น แอล สอง แอล สอง นะครับก็จะมาเข้า แอล สาม นะครับ แอล สาม แอล สาม นะครับก็จะมาออก ที สาม นะครับ จุดนี้จะเป็น ที สาม นะครับจะเป็นการ ต่อวนนะครับ ส่วนการต่อใช้งานนะครับสำหรับมอเตอร์หนึ่งเฟสนะครับก็จะมีลิงก์อยู่ ด้านบนนะครับสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับสำหรับการต่อใช้งาน มอเตอร์หนึ่งเฟสนะครับจะเป็นการ ต่อวนแบบนี้นะครับ ครับ ที สาม นะครับก็จะมาเข้า ตัวมอเตอร์นะครับ ออกจากมอเตอร์นะครับ ก็จะมาเข้า เบรกเกอร์นะครับ ครับออกจากมอเตอร์จุดนี้ก็จะเป็นสาย นิวตันนะครับ ก็จะมาเข้า เบรกเกอร์นะครับ จุดนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันทำงานกันเลยนะครับ on breaker นะครับ สมมุติว่าตอนนี้นะครับระดับน้ำเต็มแทงอยู่นะครับเมื่อมีการใช้น้ำไปนะครับระดับลูกลอยก็จะต่ำลงนะครับ ต่ำจนปั๊มน้ำทำงานนะครับ เมื่อปั๊มน้ำทำงานนะครับระดับน้ำก็จะ เพิ่มขึ้นนะครับระดับลูกลอยก็จะ ตั้งขึ้นแบบนี้นะครับ ตัวสวิตช์ลูกลอยก็จะตัดการทำงานของปั๊มน้ำนะครับหากมีการใช้น้ำไปในแท้งอีกนะครับระดับลูกลอยก็จะต่ำลงนะครับ ปั๊มน้ำก็จะทำงาน ระดับน้ำก็จะเพิ่มขึ้นนะครับตัวสวิตช์ลูกลอยก็จะตัดการทำงานของปั๊มน้ำนะครับ ครับทำงาน ตัด ทำงาน ตัด ทำงาน ตัดการทำงาน ทำงานนะครับถ้ากรณีกระแสเกินนะครับ overload ก็จะตัดการทำงาน นะครับ overload ตัดการทำงาน ปั๊มน้ำก็จะไม่สามารถทำงานได้นะครับ เราก็ต้องเช็คอุปกรณ์นะครับว่าสาเหตุที่ overload trip เกิดจากอะไรถ้าเราหาสาเหตุเจอแล้วนะครับเราก็กดปุ่ม reset ปั๊มน้ำก็จะทำงานตามปกตินะครับ ตัดการทำงาน ทำงาน ตัดการทำงาน หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ